จะมีความสุขอ่ะ ไม่ใช่ไกลมากนะ
อยู่ที่นี่แหละ อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
อยู่ที่นี่ คือรู้ไหมกินลิ้น
เออ
เยอะ
เออ
จะพูดเก่ง
เออ อ่า
แล้วก็จะพูดมาก
พูดไทย ลิ้นวัวไทยพูดภาษาไทยเก่งขึ้น
เออ อ๋อจริงเหรอคะ
ได้ได้ อันนี้ทำให้คนนี้สวยขึ้น อุ้ยลิ้นวัว
ลิ้น
ลิ้นวัวเครื่องในตุ๋นเอานี่ลิ้นวัวไหม
ตุ๋น ไม่ค่ะ
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
สั่งก่อนสั่งก่อน
ลิ้น ว่า
อันนี้ลิ้นวัวเนื้อตุ๋นลูกชิ้น
ลิ้นวัว
เดี๋ยวอันนี้คือ
อันนี้จิ้มเหรอคะน้ำจิ้มอ๋ออันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอคะหรือว่าแบบไหน
ใช่ค่ะจิ้มกับเนื้อตุ๋นอร่อยมาก น้ำจิ้ม น้ำมะขามเปียก
มะขามอ๋อมะขามเกียเปียก
เอาจิ้มกับเนื้อตุ๋น
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ลิ้นวัว
โอ้คือลิ้นเยอะๆ
อันนี้ เกาหลีอูซอล
โอ้อุส 알아 언니 웃을 안 좋아해.
โอ้ อูซอล อ่า언 니ไม่ชอบเหนียวเหนียว
โอเค ชอบเหนียวเหนียวค่ะ
ชอบเหนียวเหนียว
ใช่ไหม
อ๋อแต่อูซอลอันเนี้ยลิ้นวัว
โอ้มันคือไม่ใช่เหนียวนะอันนี้มัน เหมือนฝ่ามืออ่ะ
อ๋ออ๋อเหมือนมันฝรั่งอ่าเออเออโอเคโอเค
คือ มันเกินยากมากเลย ก็เลย
แสดงว่าฟัน
<coughs>
เออ
จะพูดอะไรคะ
โอ้ยฟันดีฟันเออฟันแข็งแรงแข็งแรงเดี๋ยวนะอันนี้ใส่ไหม
โอ้ ใส่ค่ะใส่แน่นอนค่ะ
เออโอเค อันนี้ชอบแบบไหน
ชอบพริกเผ็ดๆแซ่บ
โอเคโอเคใส่แพ็คแพ็ค
ๆไม่
เกาหลีมางงเลย
ใส่เยอะๆนั่น
โอ้ ยกอันนี้
ตอนเช้ากินแบบนี้แหละ ส่งทำไม
ใส่อันนี้ก่อน
ใส่อันนี้นี่คืออะไรคะ
เออ น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูไม่เคยใส่เลยอ่ะอันนี้อู้
แล้วก็เอ้ย จริงเปล่านี่
อู้อันนี้คือใส่เลยแซ่บๆหรอ
แซ่บๆเออใส่ใส่ใส่
โอ้
นิดหน่อย
ว้าก็ดีเย็น
อุ้ย อากาศดีมากเลยเมื่อวานฝนตกหนัก
อ๋อ ใช่
ฟ้า
ช่วงเนี้ยเมืองไทย <coughs> อากาศดีมากนะ
ใช่ อันนี้รู้ว่า
ลิ้น โอ้
อุ้ย
คุณรู้ไหมลิ้นทำไมอ่ะ เอ้ย คือรู้ไหมกินลิ้น
เออ
เยอะ
เออเออ
จะพูดเก่ง
อ่า
แล้วก็จะพูดมาก
พูดไทย ลิ้นวัวไทยพูดภาษาไทยเก่งขึ้น
เออ อ๋อจริงเหรอคะ แล้วคุณพูดภาษาเก่งเพราะกันนี่แหละกินวัวชอบ
อ๋อเพราะว่าเพราะเรา
โอ
ชอบลิ้นวัว้
เก่งเก่ง
ลุยเลยอันนี้
กินนะคะ
กินเลย เป็นยังไงคะ
ยังไม่กิน
แซ่บไหมอ๋อยังไม่กลืน
อันนี้
อ๋อ
ใส่อีกนะคะ คือก๋วยเตี๋ยวอ่ะคิดว่าฉันน่ะ คือต้อง
อืมอืม
แซ่บๆ
โซลาว่า
<laughs> สองคนอะไรนี้
เออ ปรุงปรุงปรุง
อันนี้เป็นเนื้อใช่ไหมคะอ๋อมีหมูด้วยไหม
เนื้อค่ะเนื้อ ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีโอ้
อ๋อที่นี่ไม่มีหมูใช่ไหม กินแบบนี้
มะขามเออใช่ใช่ใช่อย่างนี้
โอเค
อืม
왜, 왜, 왜?
อร่อย
อร่อย
อืม
อืม
อืมอืม
뭐야, 맛있다.
อืม진짜 맛있다
ปกติก๋วยเตี๋ยวอ่ะแค่กินก๋วยเตี๋ยวกับซุปไม่ใช่เหรอ
어
อืมอุ้ยน้ำจิ้มแสดงว่า
อุ้ยน้ำจิ้ม เอ๊ะแสดงว่าที่นี่ชาบูอร่อยแน่นอนอ่า
อืมอืมอืมโอ้อืม
อันนี้ลิ้นจริงโ <laughs> อเคโอเคนี่นะอืมอืม
อืม
ไม่เหนียวเลย
อ๋อ
อืม
แล้วก็ข้างๆมีอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ
คลอง คลอง
คลอง
เห็นไหม
โอ้
ต้องกินลิ้นวัวจะได้พูดไทยเก่ง
อ่าทำไม่กินดีกว่า อืมอืมอร่อย
อืมน้ำจิ้มอร่อย
อืม
จิ้มอร่อย
น้ำจิ้มแซ่บๆอร่อย
อืมชอบน้ำจิ้มอะไรที่สุด
ซีฟู้ด
อ๋อเหมือนกัน
อืม
ใช่
อันนี้ก็จิ้มตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เออน่า
อร่อยนะ อืม
จะอืมฉลาดนะเนี่ย
เนี่ยฉลาด
อืม
อืมว่า <clears throat> มะม่วงใส่พริกด้วยอ่ะมันแซ่บมากเลยนะ
เหมือนชาบู โอ้ย
แล้วก็น้ำจิ้มก็แซ่บอยู่
โอ้นี่ ชาติที่แล้วคนอีสานหรือเปล่า
<coughs>
กินเผ็ดมากเลย
ใช่
อืม
ร้อยจม
อืมร้อยต่ออืมนี่
อืม อืมชิมเยอะๆ
กินเยอะๆอร่อยนี่กินพริกด้วย
อืม อ่า
อืมน้ำจิ้มอร่อยซื้อได้ไหมอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะอืม
ใช่ไหม
อืม
อยากขายน้ำจิ้มที่เกาหลี
แซ่บ อืมอืม
ไม่เคยกิน
ไม่มี
ใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
อ่าเผ็ดแล้วก็อร่อย
แพ้แล้วตอนแรกคิดว่าโซลากินเผ็ดเก่ง
อ่า
ยอมแล้วอันนี้เก่ง
กินอะไรดีชีวิตถ้าไม่มีเผ็ดอาหารไม่มีเผ็ดื
อืม อ มโอยูไม่ได้
อืม
อร่อย
หมดแล้วเนี่ย
อืมหมดแล้ว
เออจะมีความสุขอ่ะไม่ใช่ไกลมากนะ
อยู่ที่นี่แหละอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
อยู่ที่นี่ เราเอ้ย
<laughs> ไม่ให้อันนี้ดู
แต่ว่าเคยกินปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง
เออโอเคกินได้
อืมอืมลีนัวไม่เหนียวนะอืม
อร่อยไหมโอ้
อืม ได้
ผมไหมอ่า
มันไม่ได้กินเหล้ามาใช่ไหม
เออใช่ใช่แต่อร่อยมากอะมา
คนที่มีน้ำมูกมาเลยอันนี้ไม่ต้องล้างจมูกแล้ว
มาเลย
<laughs> ให้คะแนนชมสุดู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 
เอาจริงไหม
เออเอาจริงเอาจริงเอาจริง เหมือนกัน
เหมือนกัน
อืมเพราะว่าอยากให้เข้มข้นกว่านี้
โอ้ใช่ใช่ใช่เหมือนกันแต่ว่า
ใช่ไหม อืม
<clears throat> มีอันนี้แล้วอ่ะมีใส่อะไรโอ้ใช่ใช่ใช่โอ้พูดเก่งจริงๆอ่ะ
เออเครื่องปรุงเครื่องปรุงเออ ได้ เนี่ยต้องกินลิ้นวัวไทยด้วยจะได้พูดไทยเก่งขึ้น
ลิ้นหนัว อืมอืม โอเคลองกินลองกิน
โอเคมานะคะทุกคน
ลองกินลองกิน
อันยอง